ทางด้านการดูแลสถานภาพสถานภาพสตรีแล้วก็เด็กในสังคมนะคะ
ฮะ
กิจกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็กิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆค่ะ ทางสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าเนี่ยช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะเขาก็มีการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขึ้น เพื่อส่งความสุขให้กับสมาชิกนะคะ แล้วก็เป็นพลังค่ะที่จะร่วมกันเนี่ยแหละขับเคลื่อนภารกิจดีๆทำประโยชน์เพื่อสังคมแบบนี้กันต่อไป วันนี้เรามีภาพบรรยากาศในงานมาฝากกันด้วยค่ะ
เข้าปีที่สองแล้วที่สโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าภายใต้การนำของซอนเชียนนุชภาวงศ์เจริญศิลป์นายกสโมสรเหล่าซอนเชียนและคณะสมาชิกได้ดำเนินภารกิจเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้านโดยเฉพาะด้านการดูแลสถานภาพและให้ความช่วยเหลือสตรีและเด็กในสังคมโดยรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรีและเด็กร่วมกับสโมสรซอนต้าทั่วโลกพร้อมขับเคลื่อนชมรมยุวชนซอนต้าซีคลับเพื่อการมีส่วนร่วมในการรณรงค์ยุติความรุนแรงกับสตรีและเด็กนอกจากนี้สโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้ายังได้ดำเนินภารกิจด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรวมไปถึงด้านกิจกรรมเพื่อสังคมอีกมากมาย และเพื่อเป็นการร่วมส่งความสุขในช่วงสิ้นปีให้กับเหล่าสมาชิกสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าจึงได้จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขึ้นณบริษัทเจริญศิลป์แอสเซทจำกัดนำโดยซอนเชียนนุชภาวงศ์เจริญศิลป์นายกสโมสรพร้อมเหล่าซอนเชียนและคณะสมาชิกจากสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าและสโมสรซอนต้ากรุงเทพเขตต่างๆเข้าร่วมงานในบรรยากาศทีมงานวัดสีสันสดใส
ในนามนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าขอสวัสดีปีใหม่แก่ชาวไทยทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีมังกรที่จะมาถึงนี้ ขอให้ทุกคนร่ำรวยค่ะ
โอกาสนี้ซอนเชียนนุนภาวงศ์เจริญศิลป์นายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้ายังได้มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับสมาชิกทั้งห้าท่านที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ ชั้นจตุถาดิเรกคุณาภรณ์ซอนเชียนรมณีเทียนประสิทธิ์นายกก่อตั้งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุรถาภรณ์ช้างเผือกสอนเชียนนุชนภาวงศ์เจริญศิลป์นายกสโมสร ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือกสอนเชียนวาสนาทิพย์สุวรรณนายกรับเลือกและสอนเชียนอมาวรินทร์อินทรีสุขชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยสอนเชียนสมานันรัตนสิริวิไล และร่วมแสดงความยินดีกับซอนเชียนสุกัญญานิยมมาลัย ในโอกาสที่ได้รางวัลอาสาดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ด้วย นอกจากนี้ซอนเชียนนุชนภาวงศ์เจริญศิลป์นายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าและซอนเชียนรัญชาบริบาลบุริพันธ์ซอมแชร์แมนได้มอบใบประกาศนียบัตรและเข็มสมาชิกให้กับสมาชิกใหม่ของสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าร่วมร้องเพลงและมอบเค้กอวยพรวันเกิดให้กับสมาชิกที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนธันวาคมอีกด้วยก่อนจะปิดท้ายด้วยการจับสลากมอบของรางวัลสุดพิเศษให้กับผู้ที่มาร่วมงาน งานนี้ก็อิ่มเอมไปด้วยรอยยิ้ม ความสุข และความอบอุ่น เป็นพลังสามัคคีที่สำคัญของเหล่าสมาชิกสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าที่จะร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจของซอนต้าสากล เพื่อสตรี เด็ก สิทธิมนุษยชน และทำประโยชน์เพื่อสังคมไทยต่อไป
อืม ก็ยังคง
เป็นกิจกรรมน่ารักนะ
ใช่ แล้วเขาก็ยังเดินหน้านะคะทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปในปีหน้าแน่นอนค่ะ
อืม ครับ